ควรจะมีสิ่งมีชีวิตด้วยสิ มันต้องอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่เหรอ แล้วไงผมโดนอะไรตีเนี่ยตัวคารันทูล่าไอ้นี่ ยังดีที่ไอ้ดาบผมมันไอ้ชาร์จได้มันตีแรงขึ้นเยอะเลย เรียกว่าสะดวกสบายกับการฆ่ามอนมากๆเลย ทีนี้ผมก็ต้อง อารักขาเจ้างัวแล้วแหละ แต่ว่าต้องพามาเยอะอยู่ ขากลับมัน ได้แค่ตัวเดียวเองอะไปอีกเชือกหนึ่งมันต้องวางที่ อีกเชือกหนึ่งมันอยู่ที่แก๊สแล้วอะส่วนอีกเชือกอยู่ที่ผู้ช่วยด้วยนะ นั่นคือประเด็นผมจะเอากลับ เราเดินกลับไปก็คงไม่ทันแล้วแหละ กินแป๊บ น่าสงสัยเอานะ ผมว่าผมเจอเจ้าถิ่นแล้วแหละ ผมว่าต้องอารักขาเนี่ยเสาตัวเองแล้วแหละเอ้ยไม่ใช่อารักขางัวไปแล้วแหละ ดูจะทาง ม้า มีม้าเหรออุ้ยม้า มีม้านี่หว่า เฮ้ยม้าที่ แหละพี่ ไม่รู้ว่ามีไออาร์หรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้ามีม้าแล้ววิ่งกลับถือว่าดีมากนะ เอาละมีพันยะ ที่ขับเคลื่อนใหม่แล้วล่ะ ก็ดีไปแก๊สแล้วกันนะ แก๊สมันวิ่งช้าเกินไปอ่ะผมไม่ชอบเลยมันช้านิดหน่อย เอาละพวกเราจำทางกลับไม่ได้ด้วยนั่นอะไรวะ ว่ามันอยู่ตรงนู้นนะ น่าจะใช่แหละผมจำภูเขานี้ได้อยู่ ทิศทางนี่มันอะไรกัน กิน แรงลม ภูมิอากาศว่าใช่ที่นี่นั่นแหละ เอาแล้วจะมา ยังนี้เดี๋ยวฉันไม่สังเวยเองนะเมื่อกี้เกือบสังเวยไปแล้วพอดีมันขาดหนังนิดหน่อย ตามมาดีใช่ไหมนั่นแหละ ทำตัวดีไว้ล่ะ จะได้เป็นเนื้อแน่ เอ้ยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย เอาล่ะเรามีเพื่อนใหม่แล้วนะเพื่อนใหม่ร่วมเมืองทางแล้วนะ ระหว่างที่เราเดินทางไปก็ สำรวจเส้นทางมาก่อนแล้วกันนะว่าที่นี่มันถูกทางหรือเปล่าไม่งั้นจะได้จำได้เรื่อยๆจะได้มาทางที่ใกล้กว่าเดิม ปกติผมจำทางไม่ค่อยได้แล้วสิ มันต้องมาบ่อยๆเลยแหละ ครั้งนี้คงจะแบบว่า อนุโลมให้กับ ไม่ดิ คงจะ อนุโลมให้ผมว่า อันนี้ว่าผมจะ ไม่จับงูตอนนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่พาไปสังหารตอนนี้ก่อนแล้วกัน เพราะเดี๋ยว เราต้องหาวิธีเคลื่อนย้ายมันก่อนนะ เดี๋ยว มันจะยากลำบากแล้วครับทุกคน ฝนตก โอเคมากอยู่ เอ๊ะ ที่เป็นถูกทางไหมวะเนี่ยพวก คิดว่าเป็นถูกปะวะ มันถูกไหมเนี่ย ดูไม่ถูกเลย เส้นทางก็น่าจะใช่ไม่ใช่เหรอ ปกติผมไม่เคยเห็นนะที่ไหนมาก่อนที่มันจะรกร้างในขนาดนี้ แล้วผมไม่เคยคิดด้วยว่าที่นี่มัน แรงกว่าปกติว่ะ มันไม่น่าอยู่อ่ะ มันต้องข้ามภูเขาไปเหรอ เอาละมา จะเตือนเขาแต่โดนเรา จะเตือนเขาแต่โดนเราเองโอ้ย ไม่ไหวว่ะ แล้ว นี่อะไรวะเนี่ย มีรอย creeper ระเบิด แถมบล็อกก็ไม่หายด้วย ว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่ creeper ระเบิดตัวเอง อุ้ยขอโทษ เฮ้ยมา มีเรื่องต้องไปแล้วว่ะ พอดีผมไปเจอไปตีใครสักคนหนึ่งเขาคงไม่น่าลงให้ผมแน่ พี่ลงให้ผม ปัญหาคือผมจะไปสู้กับทีเล็ก ทีเล็กยังไงดีวะ เพราะว่าถ้าผม ตายแล้วต้องเดินใหม่อีกรอบเลยอะ ทีเล็กมันก็โหดนะมันนะพอถึงแม่ดาบผมจะแรงมากเลยแต่ว่า จะไปสู้กับตัวตัวมันคงไม่น่าจะใช่ แต่ผมไม่มีทักษะการ PVP ด้วยฮะ แล้วดวงอาทิตย์มันตกฝั่งไหนวะเนี่ย มันขึ้นฝั่งไหนวะ ไม่เห็นดวงอาทิตย์ด้วยใช่ ไม่รู้ว่ามันต้องไปทิศทางไหนอะดิ